ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไอเสียงภาคไทยโดย โอเอซิส เพียง ห้าสิบหก วินาที ลัก ไม่ถึง หนึ่งนาทีหลังจากที่ทีมของจิสึกะไป ความเสียหายก็เริ่มก่อตัว จิสึกะ รูบี้ ยูเฟอร์มินา และพิกซอส การขาดหายไปของทั้งสี่ทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ แต่ปัญหาที่สำคัญกว่านั้นก็คือขีดจำกัดของท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท ประเภทที่สร้างความเสียหายได้นับร้อยเท่าจากพลังโจมตี เช่นวิชาดาบผสานห้าชนิดของกริดและเวท อ่า Prominence Wave ของยูเฟอร์มินา มันเป็นประเภทที่ยกระดับของพวกพ้อง พร้อมๆกับทำให้ศัตรูอ่อนแอเป็นวงกว้าง เช่น เขตแดนพายุเพลิงเทพของกริดและสยบกลุ่มนรกของยูเฟอร์มินา ส่วนประเภทพิเศษอย่างเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ของรูบี้ รวมไปถึงทักษะที่ยกระดับตัวบุคคลอย่างก้าวกระโดด เช่นบทกวีสรรเสริญดาบของคอเกล ประเภทสุดท้าย ทักษะที่ทำให้ศัตรูหมดสภาพต่อสู้ชั่วคราว เช่น ดาบจันทราดับของกริดและดาบผ่ามิติของคอเกล ท่าไม้ตายหลายชนิดล้วนถูกใช้ไปจนหมด ทุกสิ่งถูกประเคนออกไปภายในสองนาทีแรกหลังจากที่เอลิกอสปรากฏตัวออกมา เป็นเหตุผลที่แนวหน้าสี่คนแรกหลบหนีออกไปได้ง่ายดาย หากว่าเสียสละท่าไม้ตายของตำนานห้าคนและไฮแลงเกอร์อีกสิบห้าคนแล้วยังไม่ได้ผลแล้วก็ เกรงว่าคงจะเกิดคำถามตามมาอีกมากมาย เป็นเพราะนั่นย่อมหมายถึงความหวังของผู้เล่นช่างริบหรี่ซะเหลือเกิน ยูล่า ฉันขอโทษ แต่ช่วยดูแลโอเอซิสด้วย หอกปราณอสูรของเอลิกอสกำลังพุ่งตรงมายังแผ่นหลังของโอเอซิส ซึ่งโยกตัวหลบหมอกพิษอยู่ และเปลวไฟของเซอร์บิลัสเขาก็ยังหลบมัน นับว่าช่างโชคร้าย ดาบพินาศทัพ แปดหมื่น ของโอเอซิสในจังหวะก่อนหน้านี้ดันพุ่งเข้าใส่หน้าเอลิกอสเข้าอย่างจัง จนกระทั่งความสนใจเปลี่ยนจากคอเกลกลายเป็นโอเอซิสในพริบตา ลักได้ก้าวตัวพุ่งไปข้างหน้า แทนที่จะเป็นโอเอซิสผู้รับหอกเข้าไปกลับกลายเป็นลัก เกิดความเสียหายหนักหน่วงจนไม่มีโอกาสได้ฆ่าตัวตาย ตายในฮิตเดียวทุกคน หอกปราณอสูรที่แฝงจิตสังหารจากเอลิกอสอย่างเต็มเปี่ยม มันรุนแรงชนิดที่จบชีวิตลักได้ภายในฮิตเดียว ในทางของระบบลักตายไปแล้ว สาเหตุที่ยังยืนอยู่และพูดได้เป็นเพราะคุณสมบัติของเสาหลักแห่งสงคราม คุณสมบัติดังกล่าวจะช่วยยืดการตายออกไป ห้า วินาทีหากได้รับความเสียหายรุนแรง แตกต่างจากบัฟอมตะของตำนานเล็กน้อย ไม่ว่าจะพยายามแก้ไขยังไง แต่หลังจากผ่านไปได้ ห้า วินาที ความตายคือชะตากรรมเดียวของลักเท่านั้น เป็นบัฟอมตะของตำนานรุ่นดาวเกต หมอนั่น ถ้าตายแม้ครั้งเดียว ความเสียหายจะใหญ่หลวงเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะรับได้ไหว อันที่จริงลักนั้นอยากขอมานานแล้ว ขอให้โอเอซิสได้อยู่ในกลุ่มแรกที่หลบหนีออกไปได้ แต่พอได้รู้ชื่อของแนวหลักแนวหน้าสี่คนแรก เขาตัดสินใจที่จะปิดปากสนิท จิซึกะ รูบี้ ยูเฟอร์มิน่าและพีคซอส ลักได้เห็นกับตาว่าทั้งสี่เก่งกาจและเหมาะสมเพียงใด แถมคนที่เหลือก็ยังมีคอเกล เฟเกอร์ หรือแม้กระทั่งคริส จึงไม่มีเหตุผลที่ลักจะขอให้พาโอเอซิสออกไปก่อนแต่อย่างใด หากว่าการเปิดประตูครั้งที่สอง คำขอของเขาอาจจะพอฟังขึ้น ขอร้อง ช่วยพาโอเอซิสออกไปจากประตูนรกในรอบถัดไปด้วย ความแน่วแน่ของลักเกิดมาจากตำแหน่งไม่ใช่คลาส แม่ทัพ เสาหลักแห่งสงคราม ในสนามรบความตายของแม่ทัพหมายถึงความเสียหายของทั้งกองทัพ ด้วยเหตุผลดังกล่าว เสาหลักแห่งสงครามจึงยืดความตายออกไปได้ระยะเวลาหนึ่ง ฉันไม่มีอะไรจะแลกนอกจากกองทัพอาเลสจะชดเชยให้อย่างถึงที่สุด ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คณะสำรวจอ่อนแอลงหลังจากที่ขาดหลังจากที่ขาดทีมของจิซึกะ การขาดหายไปของทักษะติดตัวแบบปาร์ตี้ ย้อนกลับไปในอดีต ช่วงที่เลเวลคอเกลถูกรีเซ็ตหลังจากกลายเป็นคลาสอริยดาบได้เพียงไม่นาน ความแข็งแกร่งโดยรวมถดถอยลงมาก เมื่อครั้งนั้นในศึกปราบจอมอสูรคอเกลแสดงฝีมือได้ยอดเยี่ยม ผิดไปจากความต่ำต้อยของเลเวล แถมยังมีบทบาทที่สำคัญ บทบาทที่ว่านั่นก็คือ ทักษะติดตัวของอริยดาบ ซึ่งเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพ ค่าต้านทานการโจมตีทางกายภาพ และความรุนแรงของวิชาดาบให้กับสมาชิกที่อยู่ในปาร์ตี้ ในทำนองเดียวกันนี้ ทักษะติดตัวของอริยสอน นักบุญหญิง และผู้สืบทอดหมู่มัด มันก็สร้างคุณประโยชน์อย่างมากแก่คณะสำรวจ ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับช่างตีเหล็กอย่างเกร็ด ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า คลาสสายต่อสู้โดยแท้จริง มันจะเฉิดฉายในสนามรบได้มากยิ่งกว่า ลำพังการมีตัวตนของคลาสเหล่านี้ก็มากพอที่จะทำให้กองทัพเข้มแข็งขึ้นมาแล้ว ลักผู้เป็นแม่ทัพเองก็เหมือนกัน เพียงแม่เพียงแค่มีตัวตนทุกคนจะแข็งแกร่ง ตอนนี้บนหลังเซอร์บิลัสดวงตาเอลิกอสได้เบิกออกกว้าง มนุษย์ซึ่ง teleport มายังธงที่ลันเทียปักไว้ สร้างความประหลาดใจให้กับเอลิกอสไม่น้อย เป็นเรื่องปกติที่จะตกตะลึง มนุษย์ซึ่งถูกแทงด้วยหอกปราณอสูรเข้าอย่างจังและควรจะตายไปแล้ว กลับยังคงเคลื่อนไหวได้ต่อหน้าตน เอลิกอสมันไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่หน้าอกถูกทำลายไปกว่าครึ่ง ถูกทำลายในระดับเซลล์จะยังคงมีลมหายใจและสามารถที่จะเคลื่อนไหวต่อ มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่ทนทายาทตั้งแต่เมื่อไหร่ เอลิกอสมีเวลาให้อับอายและชื่นชมไม่นานนัก เป็นเพราะแขนของมันกำลังชกเข้าใส่ลัก ถูกฟันขาดเป็นสามท่อน ดูเหมือนกับว่าอริยดาบคนปัจจุบันจะมีทักษะดาบที่หลากหลายกว่าอริยดาบปุนเลอร์มากโข แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา หากว่ามนุษย์ต้องการจะเป็นภัยคุกคามแก่จอมอสูรระดับสูง สิ่งที่จำเป็นคือพลังไม่ใช่เทคนิค พลังทำลายล้างที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด จนกระทั่งการฟื้นฟูก็ยังไร้ความหมาย ในแง่ดังกล่าว อริยดาบคนปัจจุบันยังไม่ใช่ภัยคุกคามที่น่ากลัว โดนตัดและยังไง แค่ต่อกลับไปใหม่ก็พอ บุ้ม เกิดเสียงระเบิดดังสนั่น ขณะปล่อยหมัด แม้ว่าแขนของเอลิกอสจะถูกฟันขาดออกเป็นสามท่อน แต่มันก็เพียงแค่เชื่อมกลับไปด้วยปราณอสูรและชกเข้าใส่หน้าลัก ลำพังคลื่นปะทะก็มากพอที่จะกรีดท้องฟ้าให้แยกออกเป็นสองฝั่ง เมฆดำที่เคยถูกย้อมเป็นสีแดงด้วย Prominence Wave พลันอันตรธานหาย เกิดเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่กึ่งกลางท้องฟ้าด้านบน คงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ หากว่าร่างกายลักที่ล่อแร่อยู่ก่อนแล้วจะถูกป่นจนกระทั่งเหลือเพียงเศษผง ทว่าลักซึ่งเป็นเป้าหมายหลักกลับยังคงมีชีวิตอยู่ แถมยังพุ่งตัวผ่านคลื่นปะทะพร้อมกับประเคนหมัดเข้าใส่หน้าอกเอลิกอส ตามด้วยการใช้กำปั้นอีกข้างต่อยใส่ใบหน้าจอมอสูรลำดับที่ ยี่สิบ ที่กำลังยิ้มอย่างผยองใต้หมวกเหล็ก Cross Counter ท่าสวนกลับที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้าของลักมาอย่างช้านาน และเคยสวนกลับการโจมตีของฟ้าเหนือฟ้าคอเกลมาแล้วในครั้งอดีต มันตะบันเข้าใส่ใบหน้าหนึ่งใบหน้าของหนึ่งในจอมอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดของนรก เออ <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะ หมัดที่เคยทำให้ฟ้าเหนือฟ้าต้องคุกเข่ามาแล้วล่ะ ไม่เคยสักหน่อย คอเกลตอนนี้ปฏิเสธทันควัน แต่ว่าลักก็ไม่ได้ยินมัน เนื่องจากว่าร่างแปลสภาพกลายเป็นแสงสีเทาไปแล้ว พลังใจอันเหลือล้นของแม่ทัพผู้ไม่ต้องการจะทำให้กองทัพเสียขวัญเพราะความตายของตน ในที่สุดมันก็ได้ดำเนินมาถึงขีดจำกัด ติ้ง ท่านเสียชีวิต อัศวินดำเอลิกอสเข้าแทรกแซงวัฏจักร ดวงวิญญาณของท่านคืนชีพใหม่ล้มเหลว ท่านได้รับบทลงโทษห้ามคืนชีพ และถูกยกเลิกการเชื่อมต่อกับเกมเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลาก โอเอซิสบนผืนแผ่นดินแผ่เสียงตะโกนแหบพล่า ตัวมันนั้นหัวเสียและโกรธแค้นเมื่อเห็นพวกพ้องตายไปต่อหน้าต่อตา แถมยังเป็นพวกพ้องที่นำชีวิตตัวเองเพื่อเข้าแลกเพื่อตน คอเกลไม่ปล่อยให้การเสียสละของลักต้องสูญเปล่า เขาทำคอมโบต่อจากท่า Cross Counter ของลัก วิชาดาบไร้เทียมทานฉบับบุลเลอร์ โดยทั่วไป Ranker จะมีท่าไม้ตายเฉลี่ย ห้า ชนิดต่อหนึ่งคน แต่ทว่าประสิทธิภาพของแต่ละท่าก็มักจะไม่ใกล้เคียงเท่ากัน บางท่าไม้ตายที่ได้รับมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ ยิ่งเวลาผ่านไปนานก็ยิ่งเกิดคำถามว่ามันยังคงใช้เป็นท่าไม้ตายได้อยู่ไหม ยกตัวอย่างอย่างเช่น หากท่ารำดาบกริดไม่มีระบบประสาน หนึ่งในท่าไม้ตายของกริดก็คงต้องเป็นสังหาร กล่าวอีกนัยหนึ่ง หากเป็นผู้เล่นคลาสพิเศษอย่างกิจ ท่าไม้ตายที่หวังจะพึ่งพาได้จะมีให้เลือกใช้หลากหลายประเภท และในสายตาของคนทั่วไป คอเกลเองก็ถูกยกย่องให้เป็นผู้เล่นพิเศษเหมือนกันกับกริด ถึงแม้ว่าจะตามหลังกริดอยู่หลายก้าว แต่ก็ยังเป็นต้นแบบให้กับนักดาบหลายคน วิชาลับ ผ่าดวงดาว แม้จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างวิชาดาบเป็นของตัวเองเป็นหลัก แต่ท้ายที่สุดคอเกลก็เปิดใจรับวิชาลับของมุลเลอร์ ดาบสองเล่มในมือทั้งสองข้าง เริ่มหมุนควงเหมือนกับกระแสน้ำ เกิดเป็นวังวนปราณดาบจำนวนมากพุ่งเข้าหาเอลิกอส ยังอ่อนหัด ชั่ว น่าเสียดายที่พลังทำลายมันยังคงต่ำเกิน ร่างเอลิกอส ซึ่งถูกสะบั้นจนแหลกเหมือนกับจับยัดใส่เครื่องบด พลันคืนสภาพกลับอย่างเดิมได้อย่างรวดเร็ว พลังในการรักษาสูงกว่าพลังทำลาย เอลิกอสรวบรวมพลังเวทห้อมล้อมมือซ้ายและชกเข้าใส่วังวนปราณดาบของคอเกล เวทมนต์ดังกล่าวดูคล้ายกับเปลวไฟ เมื่อเวทมนต์ปะทะกับปราณดาบ สิ่งที่ดูคล้ายกับเปลวไฟพลันกระจัดกระจายไปทั่วทุกทิศ ลุกลามไปตามขนของเซอร์บิลัสเหมือนกับไฟป่า เฮ้อบ้านะ คณะสำรวจซึ่งพยายามดึงความสนใจของเซอร์บิลัสให้อยู่บนพื้น ต่างก็พากันอาปากค้างอย่างตกตะลึง นั่นเป็นเพราะเซอร์บิลัสกำลังร้องคำรามด้วยความยินดีราวกับว่านี่คือร่างที่แท้จริง ทุกคนตระหนักได้อย่างชัดเจนอย่างไม่เคลือบแคลงว่าเซอร์บิลัสแข็งแกร่งขึ้นกว่าในตอนที่พบเจอตอนแรกหลายเท่า เวทมนต์ของเอลิกอสกลับกลายเป็น buff ให้กับเซอร์บิลัส นอกจากนั้น เลิกหวังดีกว่านะ ข้าปรับตัวได้แล้ว เอลิกอสเองมันก็แข็งแกร่งขึ้นด้วย ไม่สิ ระบุให้ชัดกว่านั้นคือมันปรับตัวได้ตามที่มันพูด ตรงข้ามกับในตอนแรก ผลข้างเคียงจากนรกลดลงมากเนื่องจากนรกและโลกรวมเป็นหนึ่ง ส่งผลทำให้คณะสำรวจเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แต่ว่าในทางกลับกัน เอลิกอสต้องสูญเสียพลังไปหลายระดับ เป็นเพราะเพิ่งจะทำความเคยชินกับร่างกายที่อ่อนแอและกระแสมานาที่ติดขัดเมื่อครู่ได้ เอลิกอสไม่ได้เผชิญกับความขัดแย้งระหว่างสัญชาตญาณและความเป็นจริงอีกต่อไป ตัวมันตอนนี้เคลื่อนไหวโดยที่ตระหนักว่าร่างกายเชื่องช้ากว่าปกติ รายเวทโดยตระหนักว่าการไหลของกระแสพลังเวทถดถอยลงไปจากเดิม มันทำความเคยชินกับสิ่งที่เปลี่ยนไป หลังจากนั้น เปรี้ยง จุดอ่อนของเอลิกอสซึ่งเคยปรากฏในสายตาของเกลได้อันตรธานหาย ค่าสถานะอ่านใจขั้นสูงร้องเตือนอย่างบ้าคลั่ง เจ้ายังอ่อนแอ หมัดที่คาดเดาทิศทางไม่ได้ของเอลิกอสทะลวงผ่านวังวนปราณดาบ มันปะทะเข้ากับใบหน้าคอเกลอย่างจัง คอเกลไม่ได้แยแสคำเตือนที่บอกให้หนี ตรงกันข้ามด้วยซ้ำเขาพยายามเกร็งฝ่าเท้าซึ่งจะกำลังลอยออกจากพื้น อ่อนแองั้นเหรอ ผ่านมาแล้วหลายปีนับตั้งแต่ที่กลายเป็นคลาสอริยดาบ เขาต่อสู้กับมีมาหลายสิบหนบนทวีปตะวันออก แต่กระนั้นกลับยังถูกเรียกว่าอ่อนแออีกล่ะ ยอมไม่ได้ คอเกลนำดาบทั้งสองเล่ม เสียบไขว้กลับเข้าไปในฝักทั้งสองฝั่ง และค้างไว้ในท่าไขว้แขน เป็นท่าตั้งเป็นการตั้งท่าดาบที่หมายถึงการเตรียมบุกแบบสุดตัว ปราศจากการป้องกันอย่างสิ้นเชิง กำปั้นเคลือบปราณอสูรของเอลิกอสชกเข้าใส่ที่ใบหน้าคอเกลอย่างง่ายดาย มันบั่นทอนพลังชีวิตไปหลายส่วน <laughs> ถอดใจแล้วหรือ เสียงเอลิกอสขาดห้วงกระทันหัน นั่นเป็นเพราะปานนั่นเป็นเพราะปราณดาบไขว้พุ่งแหวกอากาศตัดคอของมันอย่างง่ายดาย วิชาดาบที่ผสมผสานระหว่างเทคนิคชักดาบฟันของพิกซอสและคอสเคาน์เตอร์ของลัก วิชาดาบใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น พร้อมกับสร้างความเสียหายหนักหน่วงแก่เอลิกอสซึ่งไม่ได้รับแผลฉกรรจ์มาตั้งแต่ดาบผ่ามิติและโคมิแนนซ์เวฟ คอเกล เสียงหนึ่งดังมาจากเงาใต้ฝ่าเท้า คอเกลที่ส่วนเซในสภาพชุ่มเลือด ยื่นมือออกไปหาอย่างยากลำบาก จับมือเฟกเกอร์ที่ยื่นออกจากเงาดำและดึงคอเกลเข้าไป ทันทีหลังจากนั้น เปรี้ยง หอกปราณอสูรถูกขว้างเข้าไปใส่จุดที่คอเกลเคยยืนอยู่ จุบ เอลิกอสฉีกยิ้มกว้างขณะที่ตัวต่อหัวเข้าไปกับลำคอ ตามมุมปากและจมูกมีรอยเลือดไหลซึมออกมา อารยดาบคือนักดาบที่แข็งแกร่งของมนุษย์มาช้านาน ราวกับต้องการจะพิสูจน์ว่าคำกล่าวข้างต้นคือสัจธรรม อริยดาบรุ่นก่อนอ๋อในอริยดาบรุ่นปัจจุบันนะอริยดาบรุ่นปัจจุบันเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่เว้นแม้แต่ในยามที่กำลังสู้ เอลิกอสตอนนี้นึกเสียดาย หากอริยดาบรุ่นปัจจุบันแข็งแกร่งกว่าที่เป็นแล้วก็ สมบูรณ์แบบกว่าที่เป็น การเชือดอริยดาบทิ้งถึงจะมีความหมายในความสำเร็จครั้งใหญ่กว่า มันจะช่วยเสริมสร้างเกียรติยศในนรกของตัวมันให้เกรียงไกร แต่ว่าสำหรับตอนนี้ถึงจะพัฒนาขึ้นมาก แต่ก็ยังคงไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับผู้ส่งสารของเทพฝีมือปานกลางที่เพิ่งจะได้พบกันเมื่อไม่นาน อริยดาบยังคงตามหลังอยู่หนึ่งขั้น แต่หากพิจารณาจากพรสวรรค์ในอนาคตคงจะก้าวขึ้นไปทัดเทียมกันได้อย่างไม่ยาก แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคต หมายถึงว่ามันเอาไปเทียบกับกริดนะครับ อืม หมดเวลาเก็บข้อมูลแล้ว สภาพของเซอร์บิลัสเริ่มไม่สู้ดี เราต้องรีบจบเรื่องนี้ซะ มนุษย์สองสามคนกำลังลอยไปมาในอากาศ ดึงความสนใจจากเซอร์บิลัส คล้ายกับว่าพวกมันเตรียมโจมตีขนาบจากทุกทิศในจังหวะที่อารยดาบกับลันเทียโผล่มาจากเงามืด ตอนแรกอาจจะยังกังขา แต่ปัจจุบันไม่เคลือบแคลงอีกแล้วว่าอาการของเซอร์บิลัสตอนนี้กำลังย่ำแย่ ทุกครั้งที่ถูกมนุษย์ซึ่งถือดาบใหญ่มโหฬารนั่นฟันเข้ามาใส่ ร่างของเซอร์บิลัสก็จะสั่นระลิก ในแง่หนึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องที่แปลก เซอร์บิลัสเป็นผู้เฝ้าประตูนรก เทวตำนานสัตว์ร้ายก็ถือกำเนิดมาจากนรก หมายความว่ามันไม่เคยออกจากนรก เซอร์บิรัสไม่อาจจะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ซึ่งโลกและนรกรวมกันเป็นหนึ่งได้ มันกระสับกระส่ายหงุดหงิด ขาดสมาธิและตอบสนองได้ไม่ดี ความมืดด้านข้างฝ่ามือทั้งสองของเอลิกอสเกิดไหววูบ มันเป็นความมืดที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ทุกสิ่งเกิดขึ้นและจบลงในพริบตา โลกสีขาว โลกกลับกลายเป็นสีขาวโพลนไปชั่วขณะ จงอย่าขัดขืนความตาย ความตายคือประกาศสิทธิ์แห่งนรก แล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์พุ่งมาฟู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 ทุกคน จุดแสงปริมาณมหาศาลสว่างขึ้นมาจากความว่างเปล่า ทั้งหมดคือป่า ป่าที่เต็มไปด้วยหอกปราณอสูร สัญลักษณ์แห่งการฆ่าชีวิต จะไม่มีสิ่งใดสามารถรอดไปจากเขตแดน ยกเว้นเอลิกอสและเซวิลัส เอลิกอสซึ่งหันหลังราวกับไม่แยแสสิ่งใด มีอันต้องชะงักและหันหลังกลับ เป็นเพราะมันเริ่มตระหนักว่าการก่อตัวของป่าแห่งหอกเชื่องช้ากว่าปกติ ผิดไปจากความตั้งใจแรกเป็นอย่างมาก กว่าที่จะรู้เหตุผลก็สายเกินไปแล้ว สยบขุมนรก นักล่าอสูรทำการแปลผันสภาพแวดล้อมขุมนรกชั่วคราว เปลี่ยนให้นรกไม่ใช่นรก สภาพแวดล้อมปัจจุบันยิ่งลดทอนปริมาณปราณอสูรที่อยู่ในอากาศ รวมไปถึงการไหลเวียนที่ชะลอตัวลง หล่อนคำนวณเอาไว้แล้วงั้นหรือ มีสิ่งหนึ่งที่อสูรส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดไป ทักษะสยบขุมนรกของนักล่าอสูรนั่นไม่ได้ครอบจักรวาล หากเข้าใจความหมายของคำว่าสยบ ก็สามารถคาดเดาแก่นแท้ได้อย่างไม่ยาก สยบหมายถึงการผนึก กล่าวอีกนัยหนึ่ง การสยบขุมนรกของนักล่าอสูรไม่ได้เกิดมาจากการใช้พลังเข้าข่ม หากแต่เป็นการใช้พลังเพื่อแปรผันสภาพแวดล้อมทำให้นรกสูญเสียตัวตนและความเป็นนรกไป หากต้องการจะใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในขุมนรกระดับสูง นักล่าอสูรจำเป็นต้องคำนวณสภาพแวดล้อมอย่างแม่นยำ และต้องมีพลังพอที่จะเปลี่ยนและรักษาสภาพแวดล้อมนั้นเอาไว้ ยิ่งเป็นนรกที่ซับซ้อน ยิ่งต้องคำนวณและเคลียร์เงื่อนไขค่อนข้างมาก ทว่านักล่าอสูรคนปัจจุบันกลับบรรลุเงื่อนไขทั้งหมดได้ด้วยการยิงสไนเปอร์อย่างไม่หยุดพัก อเล็กซ์เคยใช้สยบขุมนรกระหว่างการต่อสู้บ้างไหมนะ อย่างน้อยก็ไม่มีอยู่ในความทรงจำของเอลิกอสเลย นักล่าอสูรคนก่อนอเล็กซ์เขาคือชายผู้แข็งแกร่งเหนือจินตนาการแต่กลับไม่อาจจะแสดงจิตวิญญาณแห่งความศักดิ์สิทธิ์ได้เท่ากับคนปัจจุบันอเล็กซ์มักจะต่อสู้โดยคำนวณจุดอ่อนและจุดแข็งของศัตรูเอาไว้ล่วงหน้า ขณะเอลิกอสกำลังชื่นชมยูราอยู่ เหล่ามนุษย์ซึ่งเคยกระเสือกกระสนบนพื้นโคลนอันเกิดมาจากป่าแห่งหอกเริ่มโจนทะยานขึ้นไปในอากาศด้วยการสนับสนุนจากเวทลมตามด้วยการพุ่งโจมตีจากเอลิกอสทุกๆทิศ การบินของพวกมันทำให้ความสูงของเซอร์บิรัสไร้ประโยชน์ ความอัศจรรย์ตรงหน้าเกิดขึ้นได้ด้วยฝีมือของจอมเวทวายุเพียงคนเดียวในกลุ่ม มีพวกอัจฉริยะที่ดวงวิญญาณหอมหวนเต็มไปหมดเลย เอลิกอสรับมือด้วยพลังทั้งหมดของตนแม้จะถูกลุมล้อมโจมตีจากทั่วทุกทิศแต่การโจมตีทั้งหมดก็ถูกโต้กลับไปและทำให้กลายเป็นหมัน ระหว่างนั้นเอลิกอสโคจรปราณอสูรละลอกใหม่ มันยังคงคิดที่จะจัดการมนุษย์ด้วยป่าแห่งหอกถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้กำลังถูกสยบอยู่แต่ว่าด้วยร่างกายที่เคยชินไม่มีสิ่งใดที่เหนือบ่าฝ่าแรง มันบิดเอวหลบกระสุนของนักล่าอสูรใช้มือข้างหนึ่งรับดาบใหญ่อันมโหฬารอย่างเต็มกลืนใช้มืออีกข้างปัดป้องกันโจมตีของอริยดาบที่พุ่งเข้ามาจากเงามืดด้านล่างและกระทุ้งศอกเข้าใส่รักแร้ลั่นเข้าใส่ลันเทียที่พุ่งมาจากด้านบนที่หมายจะทำลายหัวไหล่ ขณะเอลิกอสโคจรปราณอสูรเสร็จและเตรียมจะใช้เขตแดนแห่งป่าแห่งหอกอีกครั้ง ราวกับว่ารอคอยอยู่นานแล้วสยบขุมนรกถูกยกเลิกกระทันหัน ความผิดพลาดบังเกิดขึ้นมา ปราณอสูรถูกโคจรมากเกินไปสำหรับใช้สร้างป่าแห่งหอก ปราณอสูร อ๋อหอกปราณอสูรนับหมื่นหมื่นเล่มที่เชื่อมต่อเข้ากับร่างเอลิกอสกำลังสูบพลังเวทของมันออกอย่างบ้าคลั่งราวกับต้องการจะฆ่าผู้ที่เป็นนาย เอลิกอสขนตูดลุกใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดที่ไม่เคยพบผ่าน ความกลัวซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยตอนนี้กำลังกระตุ้นให้สมองของมันตื่นตัว ฮะ หล่อนจงใจหรือ นักล่าอสูรคนปัจจุบันยูรา สายตาและความคิดของเอลิกอสเริ่มจดจ่อแต่เธอเพียงผู้เดียว มันควรจะเป็นเช่นนั้นเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง เป็นเพราะนี่คือตัวตนที่เกิดมาเพื่อทำลายนรกโดยเฉพาะ ความประจวบเหมาะทั้งหมดเกิดมาจากมันสมองของผู้นำคณะทีมสำรวจที่มี High Ranker จำนวนมากยอมติดสอยห้อยตาม เป็นฝีมือของเธอคนเดียว เซอร์บิลัสปรี่เข้าหาด้วยความเร็วสูงพร้อมกับพ่นพิษและไฟส่งเดชไปทุกทิศ แต่มีบางส่วนที่ส่งตรงมาทางยูราได้อย่างแม่นยำนี่ไม่ใช่คำสั่งของเอลิกอสแต่เป็นการทำโดยพลการตามสัญชาตญาณเมื่อสัตว์ร้ายตระหนักถึงอันตราย ทันทีที่เห็นร่างของยูราเริ่มเสียสมดุลใบหน้าของคณะสำรวจพลันขาวซีด อัศวินดำ ข้าอยากจะสู้กับเจ้ามานานแล้ว สตรีปริศนาล่อนลงตรงหน้าของยูล่า ไม่มีใครมองเห็นใบหน้า เนื่องจากว่าหมวกปีกกว้างถูกกดให้ต่ำ รู้แต่ว่าร่างเล็ก เสียงคล้ายเด็กผู้หญิง อ่อนโยน เจือเคร่งขรึม แต่อากัปกิริยาแฝงด้วยความคึเคอะเขิน ราชาเลอละเค เจ้ามาศูนย์ลำดับที่สิบ ซึ่งกล่าวกันว่าไม่เคยพ่ายแพ้ บัดนี้เข้าร่วมสงครามในฝ่ายมนุษย์